แล้วมาต่อกันที่ practice เก้าครับ จากสถานการณ์ตรงนี้เขาให้บอกว่าประโยคใดครับที่มีความหมายเหมือนกับประโยคที่อยู่ด้านบนนะครับ มีทั้งหมด ห้า ข้อนะครับ ก็ทำการเลือกให้เหมาะสม หลังจากนั้นครับนะให้มาพิจารณาว่าแต่ละข้อนั้นนะครับ มันเป็น accepting คือยอมรับ หรือ rejecting ปฏิเสธ หรือ buying more time นะขอซื้อเวลาเพิ่มเติมนะครับ ก็ลองเลือกให้เหมาะสมนะครับ ถัดมานะครับ เราจะพูดถึงประเด็นของ ending the meeting นะครับ ยาวมาทั้งวันแล้วนู่นนี่นั่นนะครับถึงกระบวนการการยุติการประชุมนะครับ มีอะไรบ้างครับ Let's wrap things up here. Wrap คือการห่อนะครับหมายว่าการห่อต่างๆ ก็คือเอามารวบรวมให้เป็นก้อนเดียวซะก็คือสรุปนั่นเองนะครับ I just want to go over what we have decided this afternoon นะครับ ผมอยากจะมองโดยภาพรวมทั้งหมดแล้วถึงสิ่งที่เราได้ทำการตัดสินใจในบ่ายนี้นะครับ Let's fix a time for our next meeting. เรามากำหนดเวลาของการประชุมครั้งถัดไปกันเถอะว่าจะเมื่อไหร่ดีนั่นเองนะครับ That concludes our business for today. และนั่นสรุปแล้วในส่วนของธุรกิจของเราในวันนี้นะครับ Thanks for your active participation this afternoon นะครับ ขอขอบใจสำหรับการมีส่วนร่วมอย่างกระตือรือร้นในบ่ายวันนี้นะครับ We really got through a lot of business. เราทำธุรกิจไปได้เยอะเลย เราทำให้มันผ่านไปได้เยอะเลยในเชิงธุรกิจนะครับ และ taking minutes และ taking minutes นะครับ minutes สิ่งที่ผมบอกคือรายงานการประชุมที่เป็นการบันทึกนะครับว่าใครพูดอะไรนะครับ Minutes start with the date เนี่ยเริ่มต้นด้วยการระบุวันเดือนปีของการประชุมนะครับ รวมทั้งรายละเอียดที่จะบอกว่าใครใครเป็นคนพูดนะครับ เริ่มต้นด้วยหัวข้อนะครับ หัวข้อการประชุมวันเดือนปีนะครับ บุคคลที่เข้าประชุม และคนที่จะไม่สามารถเข้ามาประชุมได้นะครับ และปกติแล้วก็จะเป็นประโยคที่ค่อนข้างจะสั้นนะครับ เป็นแบบธรรมดา ตัวอย่างเช่น Oliver to talk to Bank นะครับ Oliver จะไปคุยกับ Bank ลักษณะของ to เนี่ยเป็นลักษณะของภาษาทางหนังสือพิมพ์นะครับ มันมาจากคำว่า will นั่นเอง แต่ใช้คำว่า to แทนนะครับ Vote นะครับก็ปกติก็จะรับการบันทึกเอาไว้นะครับ ตัวอย่างนะครับ The committee decided by six votes to one นะครับ ก็คือชนะไป หก ต่อ หนึ่ง นะครับ to hire a new salesperson จะจ้างนะพนักงานขายคนใหม่นะครับ ซึ่งหมายความว่า หก คนโหวตไปแต่อีกคนหนึ่งต่อต้านและคือไม่เห็นด้วยนะครับ ก็เป็น minutes of the meeting นะครับ ก็คือบันทึกการประชุม และเมื่อมีการประชุมเสร็จก็จะมีการติดตามผลนะซึ่งปกติก็จะเป็นเรื่องของ follow up นะครับกับการติดตาม follow up emails นะครับซึ่งก็คือเป็นการส่งจดหมายนะครับเพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าข้อตกลงต่างๆ ข้อสรุปต่างๆ นั้นได้ถูกทำอย่างเหมาะสมและถูกต้องก็เพื่อให้ผู้เข้ารับประชุมนั้นยืนยันโอเค สิ่งที่ทำนั้นมันมันตรงกับสิ่งที่เกิดขึ้นในที่ประชุมจริงจากเอกสารที่จะส่งให้นะครับ และนี่คือตัวอย่างอีเมลนะครับที่ส่งมาให้ ซึ่งจะเป็นการยืนยันเหมือนกับสรุปของการประชุมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะมีคำอยู่ด้านบนที่คุณต้องเอามาเติมอย่างเหมาะสมนะครับ attach attending in contact greatly impress interesting no spending taking นะครับ ผมจะขออ่านในส่วนจดหมายนะครับคุณเอามาเติมเอานะครับ จริงๆนี้หายไปคำเดียวเองนะครับ Hi Bill Hi Bob นะครับ Bill และ Bob นะครับ Thanks again ขอบใจอีกครั้งนะครับสำหรับการที่จุดๆๆนะประชุมของทีมของเราเมื่อวานนี้นะ It was very useful to have you here นะครับมันเป็นประโยชน์มากที่คุณอยู่ที่นี่ Attached are the minutes of the meeting ที่แนบมาด้วยนี้คือบันทึกการประชุมนะครับ I spoke to Richard and Robert after lunch yesterday นะครับผมได้คุยกับ Richard และก็ Robert นะครับหลังมื้อเที่ยงนะครับ and they agreed that these less formal นะครับแล้วเขาเห็นด้วย inter-team นะครับคือการประชุมระหว่างทีมแบบแบบไม่เป็นทางการนะหรือเป็นทางการน้อยหน่อย are a good idea in addition to our existing inter interdepartment meetings นะครับเป็นแนวคิดที่ดีที่จะไปเพิ่มของการประชุมระหว่างสาขานะครับ What time are you going for lunch นะครับคุณจะไปทานอาหารมื้อเที่ยงในตอนไหนนะครับ
ถัดมาครับ Dear Missus Robinson นะครับ ถึงนาง Robinson นะครับ I'm writing to thank you you once again for นะครับ มาขอบคุณคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการจุดๆๆนะ the time to meet me yesterday นะเวลาที่จะมาพบผมเมื่อวานนี้ It really was most นะครับมันเป็นสิ่งที่จุดๆๆมากที่สุดเลย to look around your plant เดี๋ยวจะได้ไปดูรอบๆโรงงานของคุณนะครับ I was very ผมรู้สึกจุดๆๆมาก by your expertise in rapid retooling and feel certain that it will guarantee your success with your expansion plans นะครับ ซึ่งผมรู้สึกทีนี้กับความเป็นผู้เชี่ยวชาญของคุณในการบริหารจัดการทำเครื่องมือใหม่อย่างรวดเร็ว และรู้สึกมั่นใจว่ามันจะช่วยรับประกันได้ว่าคุณจะประสบความสำเร็จในแผนการการขยายงานของคุณนะครับ It was also fascinating to hear about your plans to enter the Chinese market นะครับ มันเป็นสิ่งที่น่าประทับใจมากที่ได้ยินว่าคุณมีแผนการที่จะเข้าสู่ตลาดจีนด้วยนะครับ We will be proud to offer you any assistance that we can in this venture. เราจะรู้สึกยินดีมากที่ได้เสนอความช่วยเหลืออะไรให้กับคุณเพื่อให้คุณทำภารกิจนี้ได้นะครับ ถัดมาครับ Please note that I have now spoken to our sales engineer to Mister Sawatsky who will be with you in the near future นะครับกรุณารับทราบไว้ว่านะครับผมได้พูดคุยกับวิศวกรทางด้านการขายแล้ว Mister Sawatsky แล้วนะครับผู้ซึ่งจะจุดๆๆกับคุณในอนาคตอันใกล้นะครับ และ I look forward to our next meeting นะผมจุดๆๆเพื่อการประชุมใหม่ของเรานะครับ Best regard จาก S. McCloud นะครับจดหมายที่สามครับ Dear Rockwell นะครับถึง Rockwell It was good to see you again on Friday นะรู้สึกดีที่ได้พบคุณในวันศุกร์นะครับ Please find out an outline of our discussion นะครับกรุณามาดูภาพรวมนะครับของการอภิปรายของเราที่มีการจุดๆ to this mail ในจดหมายฉบับนี้ Thanks for a blah blah time looking at our new range of water resistant fabric นะครับขอบใจมากจุดๆๆนะครับ time เวลานะครับที่มาดู ผ้าที่ป้องกันน้ำในในแบบใหม่ของเรานะ As promised นะครับ have now sent the samples to you. They should be with you by Wednesday นะครับ ตามที่สัญญาไว้ว่าตอนนี้เราได้ส่งตัวอย่างไปให้คุณแล้ว มันควรจะไปถึงมือคุณภายในวันวันพุธนะครับ I look forward to seeing you in August. Have a nice holiday นะผมรอที่จะได้พบคุณอีกในสิงหาคมนะครับ ขอให้มีวันหยุดที่ดีนะครับ Best wishes นะครับ เป็นคำอวยพรต่อจดหมายจบแล้วจดหมายสั่งของการ follow up หลังจากที่ได้ประชุมกันพบคุยกันนะครับ เรามาต่อกันที่ useful phrase ครับวลีที่จะมีประโยชน์ในการใช้ในกรณีที่เป็นการ ending meeting นะครับจบการประชุมนะครับ Let's finish here นะฮะเรามาอยู่กันที่นี่เถอะนะครับ I think that's everything. ผมคิดว่านั่นคือทุกอย่างแล้วนะครับ I think that brings I think that's bring it to an end นะครับผมคิดว่านั่นนำมาสู่จุดจบของการประชุมนี้แล้วนั่นเองนะครับ Confirming decision and actions นะครับยืนยันการตัดสินใจและการกระทำที่จะทำนะครับ So to sum up what we have decided โอเคนะ ดังนั้นเพื่อสรุปสิ่งที่เราได้ตัดสินใจกันไปนะครับ Right, I'm going to เอาละนะ ผมกำลังจะจุดๆๆถัดมาครับ We have decided to เราได้ตัดสินใจที่จะจุดๆๆ Bobby, you will นะครับ Bobby คุณจะจุดๆๆนะครับ ก็บอกถึงลักษณะของการยืนยันว่า โอเค ที่ประชุมกันนั้นจะทำอย่างไร Thank you someone for a meeting นะครับ ขอบคุณสักคนหนึ่งที่มาร่วมงานประชุมนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะหมายถึงทุกคนหรือใครบางคนก็ได้นะครับ Thank you all for coming in today นะครับ ขอบคุณที่มาในวันนี้นะครับ Thank you very much for your time ขอบคุณมากมากๆเลยสำหรับสำหรับเวลาของคุณนะครับ Thank you for your hard work. I think we have come up with a lot of good ideas นะครับ ขอบคุณมากสำหรับการทำงานหนักของคุณนะครับ ผมคิดว่าเรามาจบถึงจุดนี้ด้วยแนวความคิดดีๆ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ก็เป็นการขอบคุณ ถัดมาครับ saying goodbye นะครับ I look forward to seeing you all again soon นะผมผมรอการที่จะได้พบทุกๆ คนอีกครั้งเร็วๆนี้นะครับ I hope you have a safe journey นะครับขอให้คุณเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ หรือ have a safe trip home ขอให้ไปหาถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะครับและนั่นนำมาสู่ practice สิบเอ็ด ครับ เหมือนเดิมครับ เป็นสำนวนที่พูดในส่วนของ useful phrases ซึ่งมีการสลับตำแหน่งกันคุณก็จะเรียงใหม่ให้ถูกต้องเหมาะสมนะครับ ก็จะนำไปสู่การทบทวนในเรื่องของความเข้าใจในเรื่องของการใช้วลีที่สอดคล้องและแล้วเราจะเบรกกันก่อนสักครู่ครับ เดี๋ยวเรากลับมาช่วงถัดไป